สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แป๊บเดียวก็ได้ทานค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะ ฉีก กะหล่ำปลีนะคะออกมาค่ะ ทีละทีละใบแบบนี้ค่ะ ใบข้างนอกอะค่ะ เขาจะใหญ่เกินไปนะคะ เราก็ฉีก ครึ่งเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ฉีกแบบใหญ่ๆอะค่ะ ครึ่งเดียวพอ ถ้าตรงไหนไม่สวยเราก็เอาทิ้งไปค่ะ เราจะใช้ทั้งลูกเลยนะคะ เพราะว่า เวลาเราไปผัดอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหดไปเยอะเลยค่ะ อันนี้เรามาถึงใบ ที่อยู่ข้างในนะคะ เขาก็จะเล็กค่ะ แล้วก็จะไม่ได้ฉีก ครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ฉีกเขามาได้จนถึงแค่นี้แล้วนะคะ เราก็จะ ฉีกเขาให้หมดเลยค่ะ ค่ะ ตรงแกนกลางเราก็ทิ้งไปค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานำกะหล่ำปลีนะคะ ไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำค่ะ ให้เขาแห้งหน่อยนะคะ เรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเขาร้อนแล้วนะคะ เราก็จะ ปรับเตานะคะ ไปที่ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ พอกระเทียมเขาเริ่มมีออกสีเหลืองๆนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่ กะหล่ำปลีของเรานะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ เพราะเขายังเปียกอยู่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องเปิดไฟแรงค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ คลุกให้น้ำมันเขาเคลือบกับกะหล่ำปลีให้ทั่วๆค่ะ หลังจากที่กะหล่ำปลีของเรานะคะ เขาเริ่มหดตัวลงนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาค่ะ ราดน้ำปลาลงไปที่กระทะนะคะ แล้วก็พัก เอาไว้ค่ะ อย่าเพิ่งไปคนนะคะ สักแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อที่ เอ่อ เขาจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ การที่เขามีกลิ่นหอมนะคะ น้ำปลาจะต้องมีความไหม้ที่กระทะนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอ่อ ลืมค่ะ แล้วก็เราจะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็คนได้เลยค่ะ อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ก็คนให้เขาสลดนะคะ พอเขาสุกทั้งหมดนะคะ แล้วก็สลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดเตาค่ะ ก็เสร็จก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ